ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดจะมาลงสามนอยมัดรวมของแอดเนาะค่ะ กล้องอัดบ่ได้พี่น้องบ่รู้ว่าเป็นนำหยังเนาะค่ะ อัดไปแน่2-3นาทีก็ดีดออกเลยนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องไปแน่จนว่าจะได้หลายนาทีแล้วก็ตัดซะนะคะ แอดจนว่าเมื่อยแล้วค่ะพี่น้องแต่มื้อเช้านี่นะคะ เป็นนำหยังเนาะคันว่าความจำเต็มก็แอดก็ลบทุกมื้อนะคะ ค่ะบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะมือยากมือง่ายตามบุญตามบาปตามกรรมตามเวรของมนุษย์เนาะค่ะ ค่ะกะมื้อวานนี้แอดจะพาไปเบิ่งแนวทางของมื้อวานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมื้อวานของแอดวางเด่นอยู่ที่5กับ9เนาะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ นะคะ5กับ9เนาะค่ะพี่น้อง แอดวางเด่นอยู่ที่5กับ9เข้า09939ตัวน้อยแรก9เข้า3เด้งเนาะค่ะ ไปน้อยปกติเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ไปน้อยปกติเขาอยู่ที่357นะคะ35756เนาะค่ะหามาบนรางพี่น้องเจาะได้57ตรงๆนะคะ ไปที่น้อย VIP แอดต้องขออนุญาตจับจั่งซี้เด้อค่ะ ไปที่น้อย VIP เขาที่52กับ54พี่น้อง หามาตั้งว่า4แต้ม4เทื่อ4เด้งเนาะค่ะเมื่อวานนะคะ ไปบวกน้อย VIP อีก มาหาเทื่อเป็นต้นนี้พี่น้องหลักร้อยนำนะคะ มาหาเทื่อเลยนะคะ หลักร้อยด้วยนะคะ นะคะ มารั่วๆเลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้แอดกะมีแนวทางดีๆมาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่านะคะ ของหวยคนละเอ็ดนะคะมื้อเมื่อวานนี่เขาที่57ตรงๆนะคะ เมื่อก่อนนี่เขาที่ 40V นะคะ ถัดไปอีกของวันที่5เขาที่05รอบปกติตรงๆด้วยนะคะ เขาตัวเน้นของแอดเลยเด้อค่ะพี่น้อง ส่วนวันถัดไปเป็นของวันที่หลุดค่ะพี่น้องค่ะ มาแต่ศูนย์นะคะศูนย์มาสองเทือนะคะพี่น้องนะคะศูนย์แอดกับบ่ได้นี่นะคะหนึ่งหลุดค่ะ ก็ต้องพาเบิ่งย้อนหลังนิดนึงเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เพื่อรอเวลานำเนาะค่ะพี่น้องเนาะส่วนมื้อนั้นก็คือหลุดเลยนะคะหลุดทั้งเด่นเลยมื้อนั้นของวันที่2จะว่างที่5กับ9เจาะได้ที่25รอบปกติเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนเก่าก็มาหลักร้อยแล้วก็มาวีนะคะ ค่ะ ก็สถิติเก่าของเฮาก็ถือว่าเดินดีเนาะค่ะพี่น้องส่ำนี้นะคะ ส่วนเมื่อวันที่ 1 เข้าที่ 72 กับ 64 ตรงๆเลยค่ะพี่น้อง นะคะ ป้าง 6 กับ 7 เนาะค่ะพี่น้อง เข้ารัวๆตรงๆเน้นๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดเด้อค่ะ แอดมีแนวทางดีๆมาให้ทุกมื้อนะคะ เมื่อวานนี่เป็นมื้อที่มีกำไรเลยล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่า หามารัวๆ ตั้งว่าห้าเทื่อเนาะพี่น้อง หาเมื่อวานเนาะค่ะ จับคู่ได้คู่เดียวแต่ 57 ก็คุ้มแล้วค่ะ สายรูดนะคะ สายรูดเข้ารัวๆเลยเนาะค่ะพี่น้องนะคะ กะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ไปต่อแนวทางของมื้อนี้เลยนะคะ ค่ะ ขออนุญาตขยับกล้องเด้อค่ะพี่น้อง ถืกฝนบ่ได้พี่น้องเอ้ย ปีนี้ตกมาปีนี้สุขภาพบ่ค่อยดี สามนอยมัดรวมเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 8 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 8 6 6 6 นะคะ เด่น นะคะ ขออนุญาตตีเส้นไว้เลยก่อนดีกว่านะคะพี่น้อง จะได้ลงแนวทางไวๆเลยนะคะ ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณนะคะพี่น้องที่รับชม ต้องกราบขออภัยอีกคือกันนะคะ เพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลานะคะพี่น้องค่ะ นะคะ ขอให้ตัวเลขเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ไปสู่แนวทางของมื้อนี้เลยนะคะ กล้องบ่ดีพี่น้อง ว่าจะฮอดมื้อนี้จะฮอดบ่ นะคะ มื้อนี้จะวางเด่นอยู่ที่ 7 กับ 9 ค่ะพี่น้องนะคะ วางเด่นอยู่ที่ 7 กับ 9 เด้อค่ะมื้อนี้ ถ้ามื้อนี้มีแนวทางเบิ้ลแนวทางตองนะคะ แอดเขียนไว้นี่ก่อนกันลืมนะคะ กันเบิ้ล 77 ตัวเดียวเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะ จับคู่เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 74 76 75 ค่ะพี่น้องนะคะ 74 76 75 เนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ 7 จะมาแฮงนะคะพี่น้อง ชนขนาดนี้บ่มากะ แอดก็ยอมเนาะค่ะ ถือว่าแอดฟัน 7 เด้อค่ะมื้อนี้ เพราะว่าแนวทางมันชนหลาย แอดจั่งกล้าฟัน ถ้าบ่มาแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อค่ะพี่น้องนะคะ บ่มามื้อนี้ก็ต้องถือว่า โอ้ นะคะพี่น้อง 94 96 95 ค่ะ นะคะ ถามว่า มักหยังแฮงๆ เป็นพิเศษ มื้อนี้แอดกล้าฟันให้พี่น้อง ถ้าบ่มาแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ แอดฟันสองหางนี่นะคะ ฟันสองหางนี่ให้เลยของมื้อนี้เนาะค่ะ หนักที่ตัวนี้นะคะ หนักที่ตัวนี้เด้อพี่น้อง แอดฟันให้สองหางนี่นะคะ สามตัวหางเดียวนะคะ 4 สิเอา 967 ก็จะหลุดไปนะคะ ถามว่ามักหยัง มัก 94 694 ค่ะพี่น้องนะคะ บ่ว่าง ถือว่าเว้าให้พี่น้องได้ยินแล้วนะคะ พี่น้องไปใช้วิจารณญาณเลือกเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ไปเลือกไปเน้นไปตัดสินใจเอาเด้อค่ะว่า พี่น้องมักแนวทางตัวนี้บ่นะคะ ว่ามีความเป็นไปได้บ่ว่าที่แนวทางตัวนี้จะมานะคะ พี่น้องค่ะนะคะ สำหรับแอดนี่ แอดมักไปอยู่ที่ 94 กับ 96 ล่ะค่ะมื้อนี้นะคะ ฟันให้เลย 94 กับ 96 ถ้าเบิ้ลมันน่าจะหนี 77 นะคะ ค่ะ เพราะว่าแอดฝันอยู่บ้านเลขที่ 112 นี่ แอดฝันเกี่ยวเฮียนมาหลายมื้อแล้ว แอดเว้าในลงในคลิปอยู่เด้อค่ะ เมื่อวาน ฝันเกี่ยวเฮียนทั้งสองหลังเลย เมื่อวานนี่ออกเลขที่เฮียนหลังใน 57 ตรงๆ ค่ะ เหลือหลังอยู่นาพี่น้อง 112 เมื่อคืนนี่ก็ฝันเกี่ยวว่าพ่อที่เพิ่นเสียแล้วเพิ่นมานอนอยู่เทิงเฮียนค่ะ แล้วก็น้องชายก็ออกมาก็ย่างขึ้นเทิงเฮียนไปเลยนะคะ แอดตี 96 กับ 94 เท่านั้นค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะ เพราะว่าหลังในมันออกแล้วนะคะ แอดฝันเกี่ยวเฮียนมาหลายมื้อแล้ว ก็ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังเหลือหลังนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาสู่ท้ายคลิปแล้ว แอดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง ที่เข้ามารับชมนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ มีคอมพัด ทักมาได้เด้อพี่น้อง คอมเมนต์ให้กำลังใจ ถามไถ่เป็นพี่เป็นน้องกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ